สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ พามาดูปัญหาของละมุดอีกแล้วครับ เดี๋ยว จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ ปัญหาของเขา กิ่งแทบหักเลย ปัญหาก็คือมันดกเกินนะครับ นี่ เห็นไหมครับ กิ่งกิ่งนึงนี่คือ โอ้ย มันดกเกินไปแล้ว ดกเกิน มีปัญหายังไงเหรอครับ ก็นี่ กิ่งก็จะหักครับ กิ่งจะหักยังไม่พอ นี่เป็นไง ลูกเล็กครับ อืม ลูกเล็กไม่ได้มาตรฐาน แต่พวกนี้มันก็ยังไม่ใหญ่อะครับ เพราะว่าถ้าโตขึ้นมาหน่อยนี่ก็ เท่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะครับ อุ้ย ร่วง โอ้ย นู่นครับ เต็มพื้นแล้วครับ สุกบ้างเหี่ยวบ้างครับ นี่ตะกี้โดนปุ๊บหล่นปั๊บเลย เดี๋ยวมือเดียวโทษทีครับแกะดู นี่ ถ้าสุกอยู่ บนต้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เน่ามีหนอน กินไม่ได้ เก็บไม่ทัน อันนี้ก็ ส่วนมากไซส์จะประมาณไข่ไก่อะครับ เบอร์อะไรเลยเนี่ย เบอร์หนึ่งเบอร์สองแหละครับ เพราะว่ามันดกเกินครับ ตามจริงมันลูกใหญ่นะครับ พอมันดกเกินก็ ทำให้ลูกมันเล็กด้วยครับ และกิ่งก็จะหักด้วยครับ ต้นนี้ผ่านการ ผ่านอุปสรรคมาเยอะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกปัญหาหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ ตามโคนต้นนี่ ด้วงครับ ด้วงเจาะเขา นี่ เราก็ต้องแกะหาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ตัวมันไม่รู้ว่า ไปหรือยัง เนี่ยครับ เจาะขึ้นมาเรื่อยๆเลย เนี่ยกิ่งที่มันเจาะหนักๆเนี่ยหักครับแบบเนี้ย นี่แหละครับ หลายปัญหาเหมือนกัน สำหรับการปลูกละมุดนี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นบ้าง ต้นนี้ดกเกินครับ นี่กิ่งจะหักอยู่แล้ว หลักๆนี่โซนฝั่งเนี้ยครับ มันดกเกิน นะครับ เห็นไหมครับ กิ่งจะหักเอา ไม่ใช่แค่ต้นตะกี้หรอกครับ นี่ ต้นนี้ก็หนักอยู่เหมือนกัน ต้องได้หาไม้ค้ำยันไว้ครับ พอดกเกินแล้วก็ลูกเล็กเหมือนที่อธิบายไปแล้วครับ ลูกเล็กก็ไม่ได้คุณภาพ นี่ ต้นจนโน้มเลยครับ ต้นจนจะ ล้มอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆด้วยครับ อันนี้พาดูปัญหาของละมุดก่อนนะครับ ต้นนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ดกมากเท่าไหร่ แต่ก็ลูกยังเล็กอยู่ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นๆก่อน อืม ต้นอื่นๆก็ ดกอยู่เหมือนกันครับ ลูกเล็ก แต่อย่างว่าครับกระสวยมาเล มันก็ไม่ได้ ลูกใหญ่มาก ไม่เหมือนพวกพันธุ์พวกอะไรนะไข่ห่าน เอ๊ะ รอยมันเสียหาย มีผึ้ง ผึ้งมาดูดน้ำหวานด้วย ไม่มีสุกบนต้นให้เก็บลองดู อันนี้ก็ อันนี้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์แล้วครับ ใหญ่ ต้นนี้ลูกใหญ่ มันไม่ค่อยดก มันก็เลยลูกใหญ่หน่อยครับ แต่ละต้นคือผ่านพวกด้วงผ่านพวก เพลี้ยต่างๆมาเยอะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยดก อ่า แต่แปลกต้นนี้ไม่มีลูกครับ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่มีลูกเลย ต้นที่ดกก็ดกเกิน ต้นที่ไม่มีลูกก็ ไม่มีเลย แต่ส่วนใหญ่ก็ มีลูกหมดแล้วครับเนี่ย ขนาดต้นเล็กๆยังลูกเพียบเลย ลูกเต็มต้นไปเลย นี่ต้นใหญ่อีกโน่นครับ ดกอยู่เหมือนกัน อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นู่นมีไปเรื่อยๆครับ เยอะอยู่เหมือนกัน ต้นโตหมดแล้ว บางต้นก็ดก บางต้นก็ไม่ดกครับ วิดีโอก่อนๆนู่นเคยเจอปัญหาเพี้ยครับ มันมีเพี้ย เพี้ยแป้งแหละครับ FarmerBoy ได้แชร์วิธีการกำจัดไปแล้ว เดี๋ยวไปลองค้นหาดูได้ครับ อืม ต้นอื่นๆก็ ลูกยังเล็กอยู่ครับ อันนี้คือพาเดินดู ทั่วสวนเลยนะครับ ตามจริงมีอีกเยอะครับ นู่นไปนู่นเลย ต้นนี้ก็ลูกดกอยู่ ปัญหาเขาเห็นไหมครับ นี่ เป็นไงครับ ด้วงช้อนขึ้นไป กิ่งเสียหายหมดเลยครับ ถ้าเราไม่มาดูหน่อยก็ เสร็จเลย ถ้ามันเล่นโคนต้นได้ก็ แย่เลยครับ อื ลูกก็ ไม่ได้ใหญ่มากครับพวกนี้ยังไม่แก่เต็มที่ สำหรับปัญหาเนี่ยแหละครับปัญหาที่สวน หลักๆก็ มีไม่กี่ต้นหรอกครับที่ดกดกแบบดกจัดๆเลย ต้นอื่นๆก็กำลังพอดีครับ ไม่เสียหายอะไรมากมาย นู่นครับมีไปหมดครับมีลูกทุกต้นครับ แต่ช่วงนี้ราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ นี่ จำไม่ได้ว่าต้นไหนที่โดนเพี้ย ลงครับเพี้ยแป้งกับมดครับ แต่ FarmerBoy จัดการเรียบร้อยหมดละ ไม่มีปัญหาอะไรละ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรต่างๆก็ เดี๋ยว พามาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันจะได้ ร่วมแก้ปัญหาไปด้วยกัน นี่ ลูกเบอเริ่มเลย อันนี้ FarmerBoy ว่ามันเกินไอ้พวกอะไรนะ เกินพวก กระสวยมาเลไปแล้วมั้งครับเนี่ยไปเท่าพันไข่ห่านแล้วมั้งเนี่ย ครับสำหรับ วิดีโอพามาชมปัญหาของ ละมุดเนี่ยก็คงต้องลาไปก่อน นี่ครับกิ่งโน้มมาเลย ก็ มีข้อสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว มีวิดีโอดีๆเดี๋ยวมาแชร์ให้รับชมเรื่อยๆครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับ